โอ้โห มีเรื่องออกมาให้เขมรในดิ้นกันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ ล่าสุดไม่พอใจกันยกใหญ่ ที่ประเทศไทยเราเนี่ยเปิดอุทยานประวัติศาสตร์พิมายให้ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมกันนะครับ ซึ่งที่พวกเขาไม่พอใจเนี่ยก็คือพวกเขากลัวว่านักท่องเที่ยวจากวัดอังกอร์เนี่ยจะแห่มาเที่ยวที่นี่กัน แถมมีการออกมาเรียกร้องด้วยนะครับว่าให้ประเทศไทยเนี่ยปิดสถานที่ท่องเที่ยวนี้ซะ เพราะมันเป็นของเขมร ถ้าหากจะเปิดต้องส่งจดหมายมาขอเขมรก่อน โอ้โห อะไรพวกมึงจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังไม่พอใจกันทั้งประเทศ แต่ว่าต้องขอย้อนกลับไปในช่วงวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ทางกรมศิลปากรได้เปิดโครงการพิมาย Night Light Up ขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการจัดประจำปีครั้งที่ สาม แล้วนะ ณ อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยสามารถมาเที่ยวเยี่ยมชมที่เขตรักษาพันธุ์หินพิมายได้ในทุกค่ำคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ตลอดจนสิ้นสุดเดือนธันวาคม ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับริเริ่มมาจากมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความสำคัญทางโบราณคดี และสถาปัตยกรรมของเขตรักษาหินพิมาย เปลี่ยนแปลงมรดกสำคัญของชาติแห่งนี้ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมาของประเทศไทยนะครับ และทุกๆค่ำคืนของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเริ่มจัดกันตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์นาทียาวไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ซึ่งณจุดจุดนี้เนี่ยนะก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะนับตั้งแต่เปิดงานวันที่ หก เนี่ยจนมาถึงณปัจจุบันนี้มีผู้เข้าชมสุทธิเพียงแค่ สามร้อยสิบสาม คนเท่านั้นนะครับ โดยแบ่งเป็นชาวไทย สองร้อย คน ชาวต่างชาติ ยี่สิบ คน ผู้สูงอายุ สี่สิบสาม คน เด็กนักเรียนนักศึกษา สามสิบเก้า คน พระภิกษุยังไม่มีนะครับ คนพิการยังไม่มี แต่ว่ามีข้าราชการรวม สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้นก็คือ สามร้อยสิบสาม คน เอาตรงๆคนเข้าชมเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ ทั้งที่งานเนี่ยมันค่อนข้างจะยิ่งใหญ่อลังการ ถ้าหากใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆชอบดูโบราณสถานเก่าๆของประเทศไทยเนี่ยก็เรียนเชิญกันละกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่มันมีการเปิดงานนี้ออกมานะครับ โอ้โห สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามันสั่นสะเทือนไปถึงกัมพูชา เพราะคนเขมรนี่ออกมาแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยกลัวเหลือเกินว่านักท่องเที่ยวจะแห่แหนไปเที่ยวที่ประเทศไทยกันหมดนะครับ ก็เลยมีการออกมาโวกเวกโวยวายกันใหญ่เลยนะครับ บางคนก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยทำไมถึงไม่ให้เกียรติกัมพูชาเลย รู้ก็รู้ว่ากัมพูชามีวัดอังกอร์ ก็ยังจะจัดงานแบบนี้อีก ทำแบบนี้เนี่ยหมายความว่าประเทศไทยต้องการที่จะแย่งนักท่องเที่ยวจากวัดอังกอร์ไปที่นั่นใช่ไหม หรือบางคนก็บอกนะครับว่าปราสาทหินอะไรแบบนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วมันคือของเขมรโบราณ ถ้าประเทศไทยต้องการที่จะจัดแสดงงานมันก็เป็นเรื่องของพวกคุณ แต่พวกคุณควรที่จะบอกต่างชาติทุกๆคน ที่มาเที่ยวที่ปราสาทแห่งนั้นว่าเจ้าของตัวจริงคือคนกัมพูชา คุณไม่ควรที่จะไปหลอกชาวต่างชาติว่ามันเป็นของพวกคุณ หรือบางคนก็บอกนะครับว่าประเทศไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดงานอะไรแบบนี้เพราะเราคือเจ้าของตัวจริงเราไม่อนุญาตให้คุณเอาของเขมรไปหารับประทานหรือถ้าคุณต้องการจะเปิดคุณก็ควรที่จะมีการส่งจดหมายมาขอที่ทางกัมพูชาก่อนถ้าหากเราอนุญาตคุณถึงจะเปิดงานได้คนเขมรเขาก็ออกมาเรียกร้องอะไรต่างๆนานาประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่าทางประเทศไทยเนี่ยมีการจัดงานพิมาย Night Light Up ประจำปีครั้งที่สามแล้วนะครับพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าแด่เพื่อนชาวกัมพูชาของฉันทุกๆคนอย่าทำตัวเหมือนคนไม่มีมารยาทวัดเขมรตอนนี้มันอยู่ในอาณาจักรของประเทศไทยซึ่งมันก็อยู่มาเป็นหลายทศวรรษแล้วเราต้องทำใจแต่สำหรับเพื่อนชาวไทยของฉันฉันไม่มีปัญหาที่คุณจะจัดแสดงงานตราบใดที่คุณเคารพว่าใครคือเจ้าของและเราก็ไม่อนุญาตให้คุณนำไปจัดแสดงถ้าหากคุณเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ เราไม่อนุญาตให้พวกคุณเปลี่ยนแปลงแหล่งที่มาว่าใครคือผู้สร้างสถาปัตยกรรมของไทยแตกต่างกับสถาปัตยกรรมของเขมรโบราณเป็นอย่างมาก เราชาวเขมรเชื่อมั่นว่าพวกคุณเองก็รู้ดีเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ถ้าคุณเลือกที่จะยอมรับความจริงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพวกคุณมั่นใจว่านี่คือวัดของประเทศไทยผมอยากจะถามอะไรพวกคุณหน่อยว่ากษัตริย์ที่สร้างสิ่งนี้เขาคือใคร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมอยากจะบอกคนไทยทุกคนอาณาจักรของเขมรได้สูญเสียไปให้กับคนไทยไปมากมายมหาศาลเรื่องนี้คนเขมรทุกคนนั้นรู้ดีแต่เราแค่ต้องการให้คุณเขียนแหล่งที่มาของโบราณสถานแห่งนี้ให้มันถูกต้องว่าผู้สร้างนั้นคือเขมรโบราณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือวัดของเขมรโบราณไม่ใช่ของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติต้องการที่จะดูวัดลักษณะแบบนี้แนะนำให้พวกคุณเนี่ยเดินทางมาที่กัมพูชาเพื่อที่จะดูของจริงเรามีวัดอังกอร์ที่ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนถ้าคุณไปที่ประเทศไทยคุณอาจจะต้องผิดหวังเพราะประเทศไทยนั้นไม่มีสิ่งไหนเลยที่เป็นความจริง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณประเทศไทยที่ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมของเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวัดพิมายหนึ่งในวัดของเขมรที่บรรพบุรุษของเขมรนั้นสร้างขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในดินแดนของประเทศไทยที่ในอดีตประเทศไทยนั้นเคยบุกรุกและขโมยมันไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการเขียนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยถูกเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดไม่เคยอ้างอิงถึงข้อเท็จจริงวัดเหล่านี้สมัยก่อนเคยเป็นส่วนหนึ่งของ Khmer Empire ซึ่งในตอนนั้นประเทศไทยยังไม่ถือกำเนิดขึ้นมาเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในแง่ที่มาของอารยธรรมสามารถยืนยันได้ว่ากัมพูชานั้นมีอายุที่มากกว่าประเทศไทย กัมพูชามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานตั้งแต่สมัยฟูนันซึ่งมีนักปราชญ์ชาวจีนได้บันทึกเอาไว้ ว่าเขมรได้ก่อตั้งในช่วงศตวรรษที่หนึ่งและอาณาจักรฟูนันก็ขยายอำนาจยาวไปจนถึงศตวรรษที่เก้าจนถึงศตวรรษที่สิบห้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือหลักฐานว่าพวกเขาต้องการที่จะมีวัดโบราณเอาไว้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกับที่เขมรเรามีวัดอังกอร์ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่านี่คือเรื่องจริงที่คนไทยทุกคนจะต้องรู้ไว้ หนึ่ง วัดพิมายเป็นวัดเขมรที่ถูกสร้างขึ้นโดยจักรวรรดิเขมรซึ่งก็คือกัมพูชาในปัจจุบัน สอง มันตั้งอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งคนเขมรทุกคนนั้นรับรู้ สาม สถาปัตยกรรมนี้ถูกสร้างขึ้นภายใต้การปกครองของเขมรในช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ประเทศไทยตอนนั้นยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเขมรยังไม่ได้ตั้งประเทศซะด้วยซ้ำ สี่ วัดพิมายถูกสร้างให้มีความเชื่อมโยงกับวัดอังกอร์เพราะถูกควบคุมและบริหารโดยกษัตริย์เขมร ห้า สถาปัตยกรรมเป็นของเขมรแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสร้างในรูปแบบเดียวกันกับวัดในกัมพูชา หก นี่คือวัตถุประสงค์ทางศาสนาที่พยายามจะสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของเขมรในสมัยก่อน และข้อที่เจ็ดเป็นการยืนยันว่าเขมรคือเจ้าอาณาจักรในสมัยขแมร์เอ็มไพร์นั่นคือการยืนยันว่าสมัยก่อนเขมรนั้นเป็นผู้ครอบครองอาณาจักรทั้งหมด แต่เสียดายณปัจจุบันนี้มันถูกแบ่งออกเป็นหลายๆประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มีสถาปัตยกรรมของเขมร อ่า ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ฟังคอมเมนต์ของเขมรไปฟังไปฟังมาแล้วก็คันตีนยังไงก็ไม่ทราบนะครับ เอาตรงๆนะ เท่าที่ถ้าสังเกตดูเนี่ยอะไรที่มันเป็นหินหินเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของทุกสรรพสิ่งนะครับ ก็เอาที่พวกมะลึงสบายใจก็แล้วกันนะครับ เพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยก็ไม่ได้ยึดติดกับอดงอดีตอีกต่อไปแล้วนะครับ คือจะมาเถียงกันเรื่องอดงอดีตเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่อย่างใดนะ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ให้คนเขมรเนี่ยรู้ไว้กันแล้วกันนะครับว่าอุทยานหินพิมายเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ และประเทศไทยก็สามารถที่จะดูแลรักษาปราสาทให้มันยังคงดูสวยงามได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ขอฝากกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ งานพิมาย Night Light Up นะครับ ท่องเที่ยวมิติใหม่ ชมปราสาทพิมายยามค่ำคืนปีที่สามแล้วนะ ณ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมเนี่ยสามวันนะครับ วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ ใครที่สะดวกใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จัดกันไปตามอัธยาศัย แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วย และส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ